สวัสดีจ้า วันนี้เดียนมากับเมนูหมึกยัดไส้นึ่งมะนาว โอ้โห ช่วงนี้เดือนธันวาคม ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานเลี้ยงปีใหม่ ก็ต้องหาเมนูกับแกล้มเลิศๆมาแนะนำลูกเพจกันแล้วจ้ะ เดียนก็ว่าคงไม่พ้นเมนูหมึกยัดไส้นึ่งมะนาวนี้แหละ ที่เดียนนำหมึกไปนึ่งจนเนื้อกรุบกรุบเด้งสู้ฟัน เสิร์ฟบนหม้อไฟร้อนๆเดือดปุดๆ ซดเครื่องดื่มเย็นๆรับลมหนาวกินพร้อมกับเมนูร้อนๆแบบนี้มันเข้ากันสุดๆเลยจ้ะ ไม่รอช้าไปจดสูตรแล้วเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใส่กระเทียมลงในครก รากผักชี พริกแดงจินดา พริกขี้หนู เกลือ โขลกส่วนผสมให้พอหยาบ เมื่อหยาบดีแล้วใส่น้ำตาลทราย น้ำปลา มะนาว คนส่วนผสมเบาๆให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ได้แล้วจ้ะ นำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่หมึกนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาบั้งเป็นร่องเท่าๆกันได้เลยจ้ะ เพื่อความสวยงามและเพื่อให้สุกง่ายด้วยนะ เมื่อบั้งเรียบร้อยแล้วเราเตรียมไปนึ่งกันจ้ะ ขั้นตอนการนึ่ง เตรียมหม้อนึ่งให้ร้อนสักหน่อย จากนั้นนำหมึกลงไปนึ่งได้เลยเธอ เดียนจะนึ่งทิ้งไว้ สาม นาทีหรือจนกว่าหมึกจะสุก เมื่อได้ที่แล้วนำไปวางบนหม้อไฟได้เลยจ้า ราดน้ำหมึกที่ออกมาตอนเรานึ่งหมึกกันก่อนเพื่อความหอม ตามด้วยน้ำมะนาวรสเผ็ดซี้ดที่เราทำไว้ ราดลงไปให้ฉ่ำๆเลยทุกคน โอ้โห แค่เห็นแค่นี้น้ำลายก็ส่อแล้วจ้า สีสันจัดจ้านมาก จากนั้นโรยกระเทียม เวลากัดโดนฟินสุดๆ โรยพริกขี้หนูหั่นสักหน่อย วางมะนาวเพื่อความสวยงาม ใบขึ้นช่ายอีกเล็กน้อย เพิ่มความหอมนะจ๊ะ จากนั้นก็จุดไฟพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาจอยกันเลยกับเมนูหมึกนึ่งมะนาว ร้อนๆปุดๆ นึ่งหมึกตัวใหญ่เนื้อกรุบ ซดน้ำมะนาวเปรี้ยวแซ่บตับ เดียนบอกเลยว่านั่งก๊งยาวทั้งคืนข้ามปีไปเลยจ้ะ ทำตามเดียนได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลยจ้า